เอาละครับหลังจากที่นานาไรบีนานะครับออกมาแจ้งผลตรวจของตัวเองและลูกๆว่าไม่พบเชื้อโควิด -19 นะครับในการตรวจรอบ 2 แต่ยังคงกักตัวต่อไปจนครบ 14 วันนะครับแล้วก็จะไปตรวจรอบ 3 อีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดนานาเองมีการอัปเดตนะครับความคืบหน้าขั้นตอนการรักษาคุณสามีเวไทเท หลังจากเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลา 10 วันแล้วครับ
โดยคุณนานาเองนะครับได้เผยถึงบอกว่าคุณเวเนี่ยอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังย้ายไป Hospitel โดยก็โพสต์ภาพขณะที่วิดีโอคอลกับเวครับ ขณะที่เวกำลังเดินทางไป Hospitel เนี่ยพร้อมทั้งเขียนข้อความว่ามีคนบางคนตื่นเต้นที่ได้เห็นแสงแดดเห็นบรรยากาศข้างนอก ในระหว่างเดินทางย้ายออกจากโรงพยาบาลเพื่อเดินทางไป quarantine ต่อที่ Hospitel การได้เห็นแสงอาทิตย์ในรอบ 10 วันของเขาดูมีความหมายมากๆเลย อีกนิดนึงจะได้กลับบ้านแล้วนะ คนทางบ้านรออยู่โดยศัพท์ใหม่นะฮะที่คนไทยต้องรู้จักวันนี้คือ Hospitel
เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆว่า Hospitel นี่คืออะไรนะครับก็คือหอผู้ป่วยเฉพาะกิจสำหรับผู้ที่ป่วยโรคโควิด -19 ที่อาการไม่รุนแรงไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ซับซ้อนนะครับหรือการเปลี่ยนมาอยู่โรงแรมให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังนั่นเองทำให้โรงพยาบาลเนี่ยสามารถรับรองผู้ป่วยหนักได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
มาที่อีกหนึ่งกลุ่มเสี่ยงนะครับสำหรับคุณแจงปุณณาสาภรรยาของตลกชื่อดังคุณแจ๊สชวนชื่นเนี่ยนะฮะที่ตอนนี้กำลังรักษาตัวจากการติดเชื้อโควิด -19 อยู่ เจ้าตัวก็บอกว่าได้ไปตรวจโควิดเนี่ยเป็นรอบที่ 2 ละ และผลก็ออกมาว่าไม่พบเชื้อนะครับ งานนี้ก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยยิ้มได้หลังจากที่ต้องรอลุ้นผลมานานหลายวัน โดยล่าสุดคุณแจงเองก็ได้โพสต์ภาพนะฮะพร้อมข้อความใน Instagram ส่วนตัวก็บอกแบบนี้ครับบอกว่าตรวจรอบ 2 หลังจากพบกลุ่มเสี่ยงในวันที่ 7นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย10 วัน ตรวจครั้งแรกวันที่ 11 ผลเป็นลบ ตรวจครั้งที่ 2 วันที่ 17 ผลเป็นลบ ขอกักตัวอีก 7 วัน และตรวจอีกครั้งหนึ่งครั้งที่ 3 เนี่ย 24 เมษายน ก็แฟนๆ เพื่อนๆ เข้ามาคอมเมนต์ยินดีกันยกใหญ่ครับ นอกจากนี้ก็ยังส่งกำลังใจรวมถึงให้กับคุณแจ๊สด้วยแหละครับ
มากันที่นักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับพี่ปั่นครับไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วล่าสุดติดโควิด -19 นะครับมีการโพสต์ Facebook แจ้งข่าวว่าตัวเองเนี่ยนะครับไปงานที่จังหวัดระยองในวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาหลังจากนั้น 3-4 วันก็มีอาการไอนะฮะมีไข้อ่อนๆก็เลยไปตรวจในวันที่ 14 เมษายนนะครับจากนั้นก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันที่ 15 เมษายนนะครับพร้อมกับแจ้งคนใกล้ชิดนะฮะกับตัวเองตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนให้ไปตรวจหาเชื้อและก็กักตัวเฝ้าดูอาการครับ
โดยนอกจากนี้ครับยังแจ้งข่าวเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ 36 ปีของตัวเองที่ก็ขายบัตรอยู่ณตอนนี้กำหนดเดิมเนี่ยจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคม ซึ่งวันนี้ก็ยังคงจัดตามวันเวลาสถานที่เดิมครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หรือว่าต้องเลื่อนจริงๆเนี่ยก็จะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งรวมถึงขอโทษแฟนเพลงผู้จัดแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยแหละครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ